สบายดีเมื่อนี้มาบอกวิธีโก่อก้นหวดหวดซิกหดหนึ่งเขาเหนียวเนาะอันนี้เป็นแบบที่สองเ,าเ,อาอาางเน,น,ะเนเาะแบบที่หนึ่งได้เสนอไปแล้วเนาะอันนี้เป็นแบบที่สองแบบที่สองในการลาสามคือกันแต่ว่าเขาเอาต๊กมาวางสิบสามเส้นเนาะเท้อกอนเขาวางสิบสองแบบที่หนึ่งแบบที่สองนี่เขาวางสิบสามเส้นเนาะเริ่มต้นเส้นที่หนึ่ง ยกสามข้ามสามยกหนึ่งข้ามสามยกสามยกสามข้ามสามแก็มายกหนึ่งเครื่องกลางนี้ยกหนึ่งข้ามสามแล้วก็มายกสามสุดท้าย เสที่สงยกสองข้ามสามยกสามข้ามสยกสยกสข้ามสแล้วก็มายกสมข้ามสามแล้วก็มายกสอเส้นที่สยกหข้ามสยกห้ข้ามสมยกหนึ่ง ยกหนึ่งข้ามสามแล้วก็มายกหยกห้าข้ามสแล้วก็ยกหนึ่งนทิซีเ้นทิซี 4, ข้ามสยกสาข้ามหยกสาข้ามส ข้าม3ยก3ข้าม1ยก3แล้วก็มาข้าม3เส้นที่5ข้าม2ยก3ข้าม3ยก3ข้าม2ข้าม2ยก3 ก็มาข้าม3ยก3แล้วก็มาข้ามสเงเนที่6ข้าม1ยก3ข้าม5ยก3ข้าม1ข้าม1ยก3แล้วมาข้าม5 ยกสแล้วก็มาข้าม1เขาจัดเข้าแล้วจะได้ลายมันแบบนี้เนาะหมายคขาว่าสองสหกหกนี่ครบลายแล้วเนาะผู้ใดเป็น6เส้นนี่ก็ถือว่าสานได้แล้วมาีนเส้นที่เจมันจะคือเส้นที่1ห,หมายคขาว่า ยก3ข้าม3ามยก1ข้าม3แล้วก็ยก3ามส้นที่เปส้นที่แป็คือเส้นที่สองหมายเขาว่ายกสองข้าม3ามยก3ข้าม3ามยกสองโอ้ตัวนี้ ตัวนี้มันเป็นหยก3ามอย่างนี้เนาะตัวนี้มันหยกสามข้ามสยก3ามหยกหนึ่งข้าม 3, าส, 7, ส,า,ส, 8, ส,ส 2, าม 3, ย,ก, 3, าม 3, ยกสยามนี่เนาะเส้นที่เจ็ดคือเส้นที่หนึ่งวันนี้เส้นที่แปดจะคือเส้นที่สงนี้ยกสองข้ามสามยกสามข้ามสามหยกสอง มายุกสองนี้ข้ามสามแล้วก็มายุกสามข้าม3แล้วก็มายกสองเส้น 2. 2> สที่แปดจะคือเส้นที่สองมาในเส้นที่เก้าจะคือเส้นที่ 3. สาเส้นที่เก้นี่ ต่อไปนี่คือเส้นที่สเนาะเส้นที่สนี่ก็เป็นยกหนึ่งข้ามสามยกห้ข้ามสามยกหนึ่งเป็นย,ยกหนึ่งข้ามสามมายกห้าข้ามสมยกหนึ ในเส้นที่สิก็คือเส้นที่4ี่คือเส้นที่สีข้ามสยกสข้ามหงยก3ามข้ามสข้ามสยกสามข้ามหงยกสข้ามสเส้นที่สิเส้นที่สิอก็คือเส้นที่ห้า เส้นที่ห้านี้เส้นที่ชีวิตเนาะหมายก็ว่าข้ามสองยุกสาม 3, ข้ามสามยุกสามข้ามสองข้ามสองแล้วมายุกสามข้ามสามแล้วมายุกสามแล้วก็ข้ามสองเส้นที่สิบสองก็คือเส้นที่หก ตรงนี้เนาะหมายก็ว่าข้ามหนึ่งยกสข้าม5้ยกสมข้ามหข้ามหนึ่งน้วาก็มายกสามก็มาข้ามห้ายกสามข้ามหนึ่งนะสี่สิบงแล้วานต่อไปอันนี้มัน ได้สองลายล้นี้เนาะลายที่หนึ่งมีหกเส้นเนาะลายที่สองก็หกเส้นลายที่สามก็หกเส้นหมายครับว่าต่อต่อกันไปเลยกันเป็นหกเส้นแล้วก็เป็นเลยเนาะบัดนี้เส้นต่อไปในเส้นที่สิบสามเนี่ยมันจะมาคือกับเส้นที่หนึ่งนี้อีกเนาะคือเส้นที่หนึ่งนี้อีกนี่หมายความว่ายกสาม 3, 1, ข้ามสามยกหนึ่งข้ามสามยกสามนี่ ข้าม3ยก1ข้าม3แล้วก็ยก3าซึ่งเขาโวยมาโวยมาข้างนี้มาสานข้างนี้สา,ขานสาข้างนี้ก็เฮ็ดคือกันเนาะสานข้างนี้เขาก็บึง้ง เบิงเส้นกลงกันข้ามอันนี้เนาะอันนี้เขานับเป็นเส้นที่หนึ่งเนาะเส้นที่หนึงนี่ห่วมกันข้างทางนี้ก็ข้างทางนี้นี่เส้นนี้ห่วมกันเขาสานต่อไปเส้นต่อไปเขามันก็คือเส้นนี้เส้นทัดมานี่เนาะเส้นที่สองนี่สานต่อไปอีกก็คือเส้นที่สามนี้สานต่อไปอีกก็คือเส้นที่สี่นี่เป็นอยนี้เนาะหมายควาว่าเขาต้องสานคือกับเส้น เส้นเครื่องคือกันเนาะหมายคำว,ว่ายกสองข้ามสามยกสามข้ามสามยกสองหกสันคือกันและเส้นต่อไปนี้ก็คือเส้นนี้เนาะ ต่ไปนี่คือเส้นนี้ยกหนึ่งข้ามสามยกห้าข้ามสามยกหนึ่งข้ามสามแล้วก็มายกห้าข้ามสามยกหนึ่งติต่อไปนี้เขาก็ลุลงเนาะหมายเขาว่า ข้าม3ยก3ข้าม1ยก3แล้วก็ข้าม1เอ่อข้าม3เนาะข้าม3ยก3ข้าม1ยก3ข้าม3วันนี้นั่นะเชินต่อไปนี้ ข้าม да. 2ยก3ข้าม3ยก3ข้าม2เขาทีはは่นับห่วมกันนันนับเส้นนี้เป็นเส้นหนึ่งก็ได้นี่เส้นสองเส้นสามเส้นสี่เส้นห้า แล um. oh be ้วมาทางนี้ก็นับเส้นนี้เป็นเส้นหนึ่งสองสามสี่ห้ามาี่นี้เนาะหมายเขาว่าเป็นเส้นห่วมกันแต่เส้นต่อไปสมมุติว่าเรานับเส้นนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกนี่ก็เป็นเส้นเป็นเส้นสุดลายของมันนั่นเนาะเส้นสุดลายของมันนั่นนี่หมายเขาว่าเราก็ข้ามหนึ่งนี่ยกสาม ข้ามห้าหยกสามข้ามหนึ่งหนึ่งสองอันับต่อคล้ายนี้เนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสุดหลายของมันเส้นที่เจ็ดเจ้ามาคือเส้นที่หนึ่งนี้ หมายเขาว่าหยกสามข้ามสามหยกหนึ่งข้ามสามหยก 3. สามเป็นที่จนี่นะเนาะเขานับแต่จุดใจกลางนี่เนอะุวจุนี้เป็นจุดใจกลางเนาะ เขานับจุดใจ,จกลางนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดชิ้นที่เปดเชิ้นที่เปดกจะหยกสองข้ามสามหยกสามข้ามสามหยกสอง เส้นที่เก้ายกหนึ่งข้าม3ยกหข้าม3ยก1เส้นที่สิยกสามเนที่สิบเม่นข้ามห เซนทีชิบเมนข้ามสามหยุกสามข้ามหนึ่งหยุกสามข้ามสามนี่เนาะสิบเซนที่สิบเอ็ด ข้ามยกสามข้ามสามยกสามข้ามสข้ามสองยกสามข้ามสยกสข้ามสองเนที่ 25, สิบสงข้ามหนึ่งยกสามข้ามห้ายกสามข้ามห เ,เข้ากันจะได้แบบนี้เนาะอันนี้เป็นวิธีกอกกุนหดหดชิกแบบที่สองลาย3คือกันแต่ว่ามีเส้นห่วมเจ้นนี้เป็นเส้นบีเนาะอันนี้เป็นเส้น B เนนนีเฮาเบิง้งคักๆเขาจะเห็นลายของมันนะอันนี้ยกหนึ 1, ่งยกสามยกหคำหนึคำสามคำห้า ยกหนึ่งามค่งามคห้เบื้องนี้ก็คือกันสอง้าข้างนี่มันเป็นลายสามทั้งมดเป็นลายสามทั้งมดเห็นแบบนี้ก็สานได้คือกันอันนี้เป็นแบบที่สองก่อก,ก้หนหดซิก1เข่าเหนียว